ตามอาชีพที่เราสนใจ ประเด็นที่หนึ่ง
มาจนครบหลักสูตรนะครับ สิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความภาคภูมิใจ
โอ้เดินกันมันเลยทีเดียวนะฮะ ซ้ายขวาชิด ขวาชิด ซ้ายขวาจับปกนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องยากเลย คุณคุณเรียนมาเนี่ย คุณลำบาก ลงไปกินข้าวกันเลยนะครับ เพราะเราไม่อยากให้ชื่อเสียงของเราที่สั่งหมายจากเวลาจากคุณ จากคุณวีรวัฒน์นะครับเขาจะได้
คำนับ ซ้ายขวาจับโอเค นับ ซ้ายขวารับอ่าขึ้น แยกเท้าออกด้านข้างอ่าเอาพร้อม ขวารับ เออจังหวะม้วนขึ้นมาทำไมครับ เอามา
อ่าตั้งให้ตรงตั้งให้ตรง ใช่เออเก็บตรงเท้าอีกค่ะ ตั้งให้ตรงมือไม่แกว่งอ่าเยี่ยมเลยค่ะสวยค่ะสวยมาก สวยมากสวยมากค่ะ อ่าสวยค่ะ
กรุณาเดินทางมาเป็นประธานนะครับ ที่จะอวยพรให้กับพวกบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศ มีฝนลงมาเล็กน้อยกับพวกเราอย่างเต็มที่เลยนะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีไม่แพ้ใครในโลก ดังนั้นเนี่ยทุกท่านที่จบไปก็นำเอาความรู้ความสามารถนั้นไปใช้ประโยชน์ ได้มีโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ นะคะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือ ครอบครัวต่อไปนะคะ
สี่ปีห้าปีของการเป็นนักศึกษาที่นี่ ในการที่จะสร้างการคนให้เป็นคนดีและคนเก่ง และบัดนี้พวกเราได้ผ่าน การศึกษามาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของพวกเรา ขอให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งจากแตกเมื่อเช้านี้ขอให้เรามีความสุขนะครับ
ร้านไหนก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับสักสามวัน นะครับก็
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอคงเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน